ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ หกสิบสี่ คาทาทำอาหารสำหรับถวายพระกฤษณะเสร็จทันเวลาเพียงคนเดียวจากนั้นเธอมานอนพักที่ห้องเมดดี้มาที่ห้องครัวและไม่เห็นคาทาทำอาหารก็คิดว่าคาทายอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองแล้วเธอโทรบอกเรื่องนี้แก่สาวิตรีบอกว่าพวกเขาจะต้องถูกแขกที่มาร่วมงานดูถูกเพราะคาทาคาเบียบอกคาทาว่าเธอควรจะให้เขาช่วยทำอาหารและเธอควรจะเป็นห่วงลูกในท้องบ้างสาวิตรีกลับมาที่บ้านไม่พอใจที่คาทากับคาเบียไม่บอกเธอว่าพ่อครัวไม่มาทำอาหารคาเบียพาสาวิตรีมาดูอาหารที่คาทาทำไว้ที่โต๊ะอาหารสาวิตรีรู้สึกประหลาดใจและชื่นชมคาทาคาเบียถามว่าสาวิตรีรู้ได้อย่างไรว่าพ่อครัวไม่มาทำอาหารสาวิตรีบอกเมดดี้โทรบอกเธอเมดดี้ตกใจเมื่อพบว่าคาทาทำอาหารทั้งหมดเพียงลำพังคืนนั้นครอบครัวของคาเบียให้การต้อนรับแขกที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองในวันประสูติของพระกฤษณะคาทาเล่าเรื่องราวของพระกฤษณะให้เด็กๆฟังเธอพูดเหน็บแนมถึงยุวราชบอกให้เด็กๆอย่าได้เป็นคนไม่ดีแบบนั้นคาเบียสวมสร้อยข้อเท้าให้คาทาคาทารู้สึกดีที่ได้เห็นรอยยิ้มของคาเบียและเธอหวังจะให้เขามีรอยยิ้มตลอดไปลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ หกสิบห้า สาวิตรีตกใจเมื่อพบว่าหม้อใส่เนยสดร่วงตกแตกอยู่ที่พื้นคิดว่ามันเป็นลางร้ายมากเม็ดดี้ต่อว่าคาทาบอกสาวิตรีว่าใกล้ถึงเวลาทำพิธีบูชาแล้วความจริงเปิดเผยว่ากุญจันเป็นคนทำหม้อใส่เนยร่วงตกแตกเพื่อจะใส่ร้ายคาทาคาทาบอกเรื่องนี้แก่คาเบียคาเบียสั่งให้สาวใช้เอาครีมสดมาให้คาทาคาทาเริ่มทำเนยจากครีมเม็ดดี้บอกคาทาว่าเนยจะต้องทำจากนมไม่ใช่ครีมคาทาบอกเม็ดดี้ว่าพระกฤษณะจะต้องเข้าใจในความตั้งใจของเธอสาวิตรีชื่นชมคาทาที่มีวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับทุกเรื่องมันจูบอกเม็ดดี้ว่าเธอลืมบอกให้คาทาเอาใบกะเพราใส่ในอาหารที่จะถวายพระกฤษณะด้วยเม็ดดี้เยาะเย้ยคาทาต่อหน้าทุกคนแต่คาทาบอกเม็ดดี้ว่าเธอได้ใส่ใบกะเพราลงในอาหารทุกอย่างแล้วต่อมาพิธีบูชาเริ่มต้นขึ้นสาวิตรีบอกให้คาทากับคาเบียร่วมกันไกวชิงช้าเพื่อบูชาพระกฤษณะยุวราชอยู่ที่ระเบียงชั้นบนคิดว่าคาเบียจะต้องมาตามเขาไปร่วมทำพิธีอย่างแน่นอนคาเบียตัดสินใจทำพิธีบูชากับคาทาโดยไม่ขึ้นไปตามยุวราชทำให้ยุวราชไม่พอใจต่อมายุวราชบอกคาทาว่าเขาจะให้คาเบียยกโทษให้เขาและเชื่อใจเขาอีกครั้งให้ได้ภายใน ยี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ หกสิบหก วันต่อมาคาทาพบว่าคาเบียลืมแต้มซินดูให้เธอเธอเผลอทำตลับใส่ผงซินดูร่วงตกพื้นและวิตกกังวลว่ามันจะเป็นลางร้ายต่อมาทุกคนออกมานอกบ้านเพื่อดูการละเล่นการต่อตัวขึ้นไปทุบหม้อใส่เนยที่แขวนไว้อยู่ในที่สูงยาสบอกให้คาเบียกับยุวราชช่วยกันทุบหม้อใส่เนยให้แตกเหมือนทุกๆปีแต่คาเบียตัดสินใจให้เดฟราชมาร่วมมือกับเขาทำให้ยุวราชไม่พอใจ ต่อมาคาเบียเตรียมตัวและซักซ้อมความเข้าใจกับพวกผู้ชายคนอื่นๆคาทาวิตกกังวลขอให้คาเบียอย่าได้ปีนขึ้นไปเพราะหม้อใส่เนยแขวนสูงเกินไปคาเบียปลอบคาทาบอกเขาทำแบบนี้มาทุกปีคาทาอธิษฐานขอให้คาเบียปลอดภัยยุวราชพยายามโน้มน้าวให้เดฟราชช่วยเขาเพื่อทำให้คาเบียหายโกรธเขาเดฟราชยอมช่วยยุวราชด้วยการโกหกคาเบียว่าเขารู้สึกไม่ค่อยสบายจึงไม่สามารถปีนขึ้นไปทุบหม้อใส่เนยกับคาเบียได้คาเบียรู้ทันบอกยุวราชว่าเขาจะไม่ยอมยกโทษให้ต่อมาการละเล่นเริ่มต้นขึ้นพวกผู้ชายต่อตัวขึ้นไปเป็นพีระมิดสาวิตรีบอกดีปาว่าเธอรู้ว่าคาเบียจะไม่ให้อภัยยุวราชจากนั้นเธอบอกให้คาทาไม่ต้องกังวลเพราะคาเบียสามารถจัดการทุกอย่างได้ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ หกสิบเจ็ด คาเบียกับยุวราชปีนขึ้นไปจนถึงหม้อใส่เนยและทุบมันให้แตกด้วยกันยุวราชขอให้คาเบียอภัยให้เขาแต่คาเบียยังคงปฏิเสธยุวราชจะปล่อยตัวเองให้ร่วงตกไปแต่คาเบียจับมือยุวราชไว้ยุวราชปล่อยมือจากคาเบียและร่วงลงไปทำให้ทุกคนตกใจคาเบียกระโดดลงมาแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บคาทาเป็นลมหมดสติไปทุกคนช่วยกันพายุวราชกับคาทาไปโรงพยาบาลกีโชก็กังวลว่าถ้าทุกคนรู้ว่าคาทาท้องจะต้องเป็นปัญหาใหญ่ต่อมาทุกคนมาที่โรงพยาบาลและเป็นห่วงยุวราชกับคาทาคาเบียบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ยุวราชตั้งใจปล่อยมือจากเขาเองเพราะยุวราชขอโทษเพราะยุวราชขอให้เขาอภัยให้ยุวราชเม็ดดี้บอกว่ามันเป็นความผิดของคาเบียที่เขาให้ความสำคัญกับคาทาโดยไม่ได้สนใจชีวิตของยุวราชคาเบียบอกสาวิตรีว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ยุวราชเป็นอะไรไป สาวิตรีบอกคาเบียว่ามันเป็นความผิดของเธอเช่นกันที่เธอยังโกรธยุวราชอยู่ต่อมาหมอทำอุลตราซาวด์พบว่าคาทาท้องก็คิดที่จะบอกให้ทุกคนรู้แต่กีโชมาขัดขวางไว้คาทาฟื้นได้สติและเป็นห่วงคาเบียคาเบียบอกเธอว่ายุวราชได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเขาร้องไห้และนึกถึงยุวราชลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบแปดต่อมาคาเบียวิตกกังวลเมื่อหมอบอกว่ายุวราชควรฟื้นได้สติภายในสิบสองชั่วโมงคาเบียอธิษฐานขอให้ยุวราชปลอดภัยคาทาอธิษฐานให้ยุวราชปลอดภัยเช่นกันเพราะถ้ายุวราชเป็นอะไรไปคาเบียก็จะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตที่ไม่ได้ยกโทษให้ยุวราชต่อมาทุกคนดีใจที่ยุวราชฟื้นได้สติคาเบียยอมยกโทษให้ยุวราชยุวราชให้สัญญาว่าเขาจะไม่ทำลายความเชื่อใจของคาเบียอีก วันต่อมาคาทามาเยี่ยมยุวราชยุวราชเยาะเย้ยคาทาว่าคาเบียยกโทษให้เขาแล้วคาทาบอกให้ยุวราชอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงอันตรายอีกเพราะถ้าคาเบียเป็นอะไรไปเธอจะไม่ปล่อยเขาไว้ยุวราชบอกคาทาว่าเธอจะไม่มีทางชนะเขาต่อมาคาเบียพายุวราชกลับมาที่บ้านสาวิตรีร้องไห้ด้วยความดีใจบอกให้ยุวราชอย่าได้ทำแบบนี้อีกมันจูบอกให้คาเบียกับยุวราชอย่าได้ทะเลาะกันอีกคาเบียขอโทษคาทาที่เขามัวแต่ช่วยยุวราชและไม่ได้ช่วยเธอตอนที่เธอเป็นลมหมดสติไปคาทาบอกเขาว่าไม่ต้องโทษตัวเองคาเบียบอกว่าคืนนี้เขาต้องไปดูแลยุวราชคาทาตอบตกลงคิดว่าคาเบียรักยุวราชมากแต่ยุวราชไม่รู้ตัวว่าเขากำลังเล่นกับความรู้สึกของคาเบียอยู่ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบเก้าวันต่อมาทุกคนดีใจที่ยุวราชตัดสินใจจะไปช่วยทำงานที่ร้านเบเกอรี่สาวิตรีกับคาเบียบอกให้ยุวราชพักผ่อนก่อนแต่ยุวราชปฏิเสธบอกว่าทุกคนให้อภัยเขาดังนั้นเขาจึงคิดที่จะทำให้ธุรกิจครอบครัวเจริญก้าวหน้าสาวิตรีมีความสุขคิดว่ายุวราชกำลังเปลี่ยนไปเดบราชบอกยุวราชว่าคาเบียได้สร้างห้องทำงานใหม่ให้เขาด้วยยุวราชบอกทุกคนว่าเขาจะเริ่มทำงานจากการเป็นพนักงานธรรมดาก่อนเขาจะไม่ไปนั่งเก้าอี้ในห้องทำงานจนกว่าเขาจะคู่ควรกับตำแหน่งผู้บริหารคาเบียบอกว่าเขามีของขวัญจะให้ ต่อมาคาทามาหายุวราชที่ห้องมอบผ้ากันเปื้อนของคาเบียให้เขาบอกว่าคาเบียให้ความสำคัญกับผ้าผืนนี้มากยุวราชบอกให้คาทาเลิกพยายามไล่เขาให้ออกไปจากชีวิตของคาเบียคืนนั้นคาเบียกลับมาที่บ้านบอกคาทาว่าเขาภูมิใจที่เห็นยุวราชมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และทำงานหนักคาทาคิดว่าคาเบียไม่ควรจะไว้ใจยุวราชยุวราชมอบคุกกี้ที่เขาทำเองให้คาเบียคาเบียก็ชื่นชมยุวราชยุวราชบอกคาทาว่าเขาต้องการใช้เวลากับคาเบียคาทาตอบตกลงและบอกยุวราชว่าเธอรู้ว่าคาเบียจะทำให้เขาหายดีในไม่ช้า